เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยหกไหม ร้อยหกล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยห้า
ร้อยห้า
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยเหมือนเดิม
ครับ
เวทนี้เป็นไงบ้างคุมกิโล
ก็ ประมาณสองกิโลกว่าๆได้ครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
สูงร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณห้าสิบเอ็ดได้ครับ สิบเจ็ดปีครับ
เราเนี่ยประเภทฝีมือหรือเข่า
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้ครับ
เข่าก็ได้นะเราเคยเจอเขาไม่ได้ดอกไม้ไฟนะ
ไม่เคยเจอ
ล่าสุดเราเจอใครวันนั้น
เด่นเมืองจันทร์
ตอนนี้วันนั้นยุบ
ยกชนะน็อกยกสอง
เอาชนะก่อนสามไฟหลังนั่นคือล่าสุดชนะนกแล้วก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็ชนะก้องธรณีมา
ชนะกี่ไฟแล้วเนี่ย
สองไฟติดครับ
สองไฟติดนะเวทนี้ร้อยเนี่ยร้อยร้อยหกเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับ
ซ้อมมาสบายสบายเราลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่อ่ะฟ้าไฟครับเชียร์หน่อยในกระบี่
ฝากเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับเอาใจชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
โอเคขออยู่ดีครับ ตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับดอกไม้ไฟสันติอุบลครับ
วันนี้ร้อยหกปอนด์
ครับ
วันนี้เราเจอใครเพชรทวีชัยโอ้โหเสียเปรียบเขาหน่อยนะเขาจะยาวหน่อยนะเคยได้เปรียบใครบ้างนี่
เพชรทวี ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะพิกัดนี้เป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
คุมกี่โล
สี่ห้าโลครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่สันติอุบลนะนะกี่วันนะ
ครับ สองอาทิตย์ครับ
เราปั้มใครเรา
ดอยป่าซัมมะนาว
หลายๆคนนะนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
บูครับ
บูนะอันนี้ก็น่าจะฝีมือมั้งเพชรทวีชัยเนี่ยนะเสียเป็นรูปร่างหน่อยเราตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้ว
ครับ ห้าสิบหกสิบไฟ
เอาพี่ให้อีกสิบเจ็ดสิบนี่มีแน่นอนสามไฟหลังชนะกี่ไฟเอา
ชนะหนึ่งไฟครับ
ฮะ
ชนะหนึ่งไฟครับ
เอากลับมาแจ้งเกิดแล้วเหรอมันชนะใครล่าสุด
สิงห์สุราษฎร์ครับ
สิงห์สุราษฎร์นะ
ครับ
วันนี้เป็นไงร่างกงร่างกาย
อ๋อเต็มร้อยครับ
แล้วคู่ต่อสู้เห็นไหมล่ะเขายังไงประเภทดูแล้วดูคลิปแล้ว
อ๋อฝีมือครับ
ฝีมือต้องเอาอะไรไปสู้เขาหรอแบบนี้
อ๋อลูกทนครับ
ลูกเดินลูกชนอึดนะ
ครับ
อ่ะร่างกายไม่มีปัญหาร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อุบลราชธานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับในอุบล
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผม